ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาดู สวิตช์กุญแจคอพวงมาลัยตอนที่สองนะครับ สวิตช์กุญแจคอพวงมาลัยตอนที่สองสืบเนื่องจาก คราวที่แล้วก็คือตัวนี้ที่ให้ดูพวกขั้วต่างๆใช่ไหมครับ ขั้วต่างๆที่สวิตช์กุญแจ ว่ามันเป็นยังไง ขั้วไหนต่อกับขั้วไหนบ้างอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูตัวต้นทางตรงนี้นะครับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เนี่ยมันมาจากไหนนะครับแล้วพวก ไอ จี หนึ่ง กับ ไอ จี สอง หรือ เอส จี สอง เนี่ยต่อไปที่ไหนนะครับ ก็จะหาภาพมา มาให้ดูอาจจะไม่ได้เขียนให้ดู ทันทีตอนนี้นะครับ ก็ ลองมาดูตัวนี้กันแล้วกันนะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เขียนให้ดูแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะครับ ใส่กระดาษแป๊บหนึ่ง กระดาษให้แป๊บนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวจะวาดรูปให้ดูนะ จะวาดรูปให้ดูว่าไอ้ตัว เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับว่าไปยังไงมายังไง ลองมาดูตามไปดูกัน ว่ามันไปยังไง เขียนให้ดูเลยนะ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ กาวหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ก็ขั้วที่หก มันจะไปผ่านฟิวร้อยแอมป์นะ หนึ่งร้อยแอมป์ หนึ่งร้อยแอมป์ก็ไปสี่สิบแอมป์ อ่าสี่สิบแอมป์ สี่สิบแอมป์เดี๋ยวมา ดูตรงสวิตช์ก่อนนะสวิตช์ผมมาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน สวิตช์มันก็จะมี เอ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหม เข้า เอ เอ็ม หนึ่ง นะ เอ เอ็ม หนึ่ง เอ เอ็ม หนึ่ง ก็จะมีขั้วออกไปมีอะไรอ่ะ เอ ซี ซี เอ ซี ซี มีอะไรอีก ไอ จี หนึ่ง ใช่ไหม ไอ จี หนึ่ง มีอะไรอีกครับ มี เอส ที หนึ่ง จะเป็น เอส ที หนึ่ง เอส ที หนึ่ง อีกขั้วหนึ่ง อีกลายหนึ่งก็ เอาเป็น เอ เอ็ม สอง แล้วกันนะ มันอยู่สวิตช์ตัวเดียวกันนะ เอ เอ็ม สอง ก็คือขั้วนี้นะครับ เอ เอ็ม สอง ครับปึ๊บมา เอ เอ็ม สอง มันก็จะไปขั้ว ไอ จี สอง ใช่ไหมครับ ไปขั้ว ไอ จี สอง นะ ไป ไอ จี สอง <coughs> แล้วไปไหนอีกครับไป เอส ที สอง ใช่ไหมเมื่อวานนี้ไม่ใช่เมื่อวานนี้ อี พี หนึ่ง นะครับ นะ ก็จะมีประมาณนี้ ลาย เอ เอ็ม สอง นี่เป็น เอ เอ็ม สอง นะ เอ เอ็ม สอง เอ็ม สอง เขาจะต่อมาจากฟิวส์ยี่สิบแอมป์โดยออกมาจากขั้วบวกแบตเตอรี่เลยนะ ครับ มาจากขั้วบวกแบตเตอรี่เลย เอ เอ็ม สอง ตัวนี้เป็นยี่สิบแอมป์ นะครับ <coughs> ส่วนสี่สิบแอมป์เนี่ยมันก็จะมาเข้า เอ เอ็ม หนึ่ง เอ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ปึ๊บ เอ เอ็ม หนึ่ง เขาจะเอามาจากสี่สิบแอมป์นี่เป็นลายไฟของเขา นะ วาดไว้จะได้ดู นะครับ ขั้วสวิตช์กุญแจนะครับ <coughs> อันนี้เป็นของพวกตระกูลเครื่อง J นะฮะเป็นเครื่องของเครื่อง J เอ ซี ไปไหนก็ไปวิทยุเทปใช่ไหมนะ ไอ จี หนึ่ง แล้วก็ไปขึ้นหน้าปัดนะขึ้นหน้าปัด ไปหน้าปัดไป เซฟเกียร์นะ เขียนหน้าปัดนะ เซฟเกียร์ ไปหน้าปัดไปเซฟเกียร์นะครับ ส่วน ไอ จี สอง นะ ไอ จี สอง นี่ก็จะส่วนมากเขาก็จะต่อไปที่คอยนะ ไอ จี สอง ก็จะไปตัวนี้เป็น ไอ จี สอง นะครับไปคอย ไป หัวฉีด ไปคอยไปหัวฉีดไป เข้าไดชาร์จอย่างนี้นะครับไดชาร์จ นี่เป็น ไอ จี สอง นะตัวนี้นะครับ ส่วน เอส ที สอง ตัวนี้นะก็เข้า <coughs> ไปที่ ไปเซฟเกียร์นะครับ ไปสวิตช์สตาร์ทนิรภัยอ่ะ สวิตช์สตาร์ทนิรภัยสวิตช์ สตาร์ท นิรภัย สวิตช์สตาร์ทนิรภัยก็ไปที่มอ รีเลย์มอเตอร์สตาร์ทนะรีเลย์ มอเตอร์สตาร์ท ก็คือ ไประบบสตาร์ทนั่นเองนะครับ เข้ารีเลย์มอเตอร์สตาร์ท เพราะนั้นอันนี้ที่ให้เห็นภาพในวันนี้นะก็คือ ไอ จี สอง นะครับ ไอ จี สอง เนี่ยไปเข้าคอยเข้าหัวฉีดไปไดชาร์จ นะส่วน ไอ จี หนึ่ง ก็จะไปที่หน้าปัดไปเซฟเกียร์อย่างนี้เป็นต้น เอ ซี ก็ พวกวิทยุเทปใช่ไหมครับ นะ เอส ที หนึ่ง ก็ถ้าใช้ก็ เอาไปใช้เกี่ยวกับระบบมอเตอร์สตาร์ทก็ได้เหมือนกันนะครับเขาจะแบ่งไฟไม่ให้ไฟมัน ไหล เขาเรียกว่าไหลผ่านหน้า contact มากในเส้นเดียวนะเพราะฉะนั้นรูปวงจรอันนี้เป็นจากพวกมาตรฐานของ สอง เจ วี วี ที ไอ นะ นะมาจากวงจรมาตรฐาน สอง เจ สอง เจ แซด นะ จี อี นะ วี วี ที ไอ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นมาตรฐานของเขาอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเอามา มา แสดงให้เห็นว่าขั้วของตัว สวิตช์กุญแจนี่มันไปไหนบ้างนะครับ จะได้เห็นภาพนะแล้วก็ไปเลือกต่อได้นะสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับ เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ